มาตามกันต่อครับในยกที่2ครับคู่เอกศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ แดงน้ำพองน้อยสอสมหมายครับน้ำเงินวิทยายุทธวินอุบลครับ ติดตามเกมในยกที่2กันต่อครับ โอ้โหถือว่าจบไวครับในยกที่2ครับ เป็นน้ำพองน้อยสอสมหมายครับเอาชนะน็อกเจ้าวิทยายุทธวินอุบลครับในยกที่2เท่านั้นเองครับคู่เอกศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ
เดี๋ยวมาดูกันอีกหนึ่งมุมมองนะครับไปดูมุมมองของทีวีกันบ้างครับว่ามันโดนยังไงอีกหนึ่งมุมนะ ก็โดนตบท้องเลยครับ โอ้โหก็น่าจะจุกนะครับดูจากสีหน้าค่าตานะครับนี่ครับแข้งซ้ายมาก่อนหลังจากนั้นก็นี่ครับหมัดซ้ายครับตุยท้องครับโอ้โหสยองเลยครับแบบนี้ครับ แข้งซ้ายมาก่อนน้ำพองน้อยขยับเข้าไปตบซ้ายหนึ่งทีครับเรียบร้อยครับ